ยืนหนอ ยืนหนอ ยืนหนอ
ย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ
ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ยืนหนอ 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 อย่ากลับหนอ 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 กลับหนอ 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 ยืนหนอ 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 อยากเดินหนอ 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 ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ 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 ยืนหนอ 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 อยากกลับหนอ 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 กลับหนอ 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 ยืนหนอ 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 อยากเดินหนอ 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 ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้าย
ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวา
ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ยืนหนอ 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 อยากกลับหนอ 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 กลับหนอ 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 ยืนหนอ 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 อยากเดินหนอ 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 ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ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  ยืนหนอ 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 อยากกลับหนอ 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 กลับหนอ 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 ยืนหนอ
ยืนหนอ
ยืนหนอ ยืนหนอ อยากเดินหนอ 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 ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ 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 ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ
ซ้าย หนอ ยืน ยืนหนอ กลับหนอ อยากกลับหนอ อยากกลับหนอ
กลับหนอ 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 ยืนหนอ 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 อยากเดินหนอ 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 ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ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  ขวาย่างหนอ ยืนหนอ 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 อยากกลับหนอ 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 กลับหนอ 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 ยืนหนอ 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 ขวา อยากเดินหนอ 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 ขวาย่างหนอ
ขวา
ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวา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 ย่างหนอ
ยืนหนอ อยากเดินหนอ
กลับหนอ อยากกลับหนอ กลับหนอ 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 ยืนหนอ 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 อยากเดินหนอ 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 ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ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  ขวาย่างหนอ ยืนหนอ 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 อยากกลับหนอ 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 กลับหนอ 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 Iminā puññakammena nibbānassa paccayo hotu. ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้ว ขอให้แคล้วจากบ่วงมาร ขอจงอย่าได้พบพานกับคำว่า อดอยาก ยากแค้นเข็ญใจ ไร้ทรัพย์ อับปัญญา และคำว่าไม่มี จงอย่าได้บังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ตลอดชาตินี้และชาติต่อๆ ไป ตราบเท่าเข้าถึงซึ่งพระนิพพาน
แม้นว่า
ถ้ายังไม่ถึงซึ่งพระนิพพาน ก็ขอให้ได้เกิดมาพบกับพระศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรยในอนาคตกาลเบื้องหน้านู้นเทอญ
บ๊ายบาย